สวัสดีในยามเช้านะคะ Good morning ดูแบอุตะค่ะ ตอนนี้ก็ได้กินแล้วนะคะ ไก่ได้กินแล้วค่ะ ได้กินแล้วทีนี้ ได้กินก็ยังคอยจะรบกันอยู่เลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ดูอากาศค่ะวันนี้ เพราะเมื่อคืนมีฝนตกมานะคะ ตกเยอะด้วยค่ะ ตอนเช้าก็ยังมีเมฆครึ้มอยู่เลยค่ะ เมฆครึ้มอยู่เลยนะคะ มีเมฆ แต่อากาศก็ดีค่ะ อากาศสบาย ต้นไม้ต้นใหญ่ๆค่ะ เมฆเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวก็คงจะตก นี่ต้นขนุนนะคะ อันนี้ต้นยางค่ะ ต้นยางสูงมากเลยค่ะ ต้นยาง อยู่หลังบ้านค่ะ อยู่หลังบ้าน อันนี้ต้นมะนาวนะคะ มีลูกแล้วค่ะ โยลกีปลูกไว้ค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ยายสำราญก็ให้ดูไก่แล้วก็อากาศของที่เกาะช้างในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามให้ยายสำราญค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ